หลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศข้างในห้องพักกันแล้วนะคะ เรามาดูข้างนอกกันบ้างนะคะ ทุกคนดูค่ะบรรยากาศข้างนอกก็คือแบบดีมากนะคะ การจัดตกแต่งนะคะ อะไรลงตัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะพูลวิลล่าแห่งนี้นะคะ ใกล้บ้านของเรานะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ภาคอีสานนี่เอง ถ้าเราดูแบบนี้นะคะ นึกว่าเราอยู่แถวแบบเขาใหญ่กาญจนบุรีอะไรแบบนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วนครพนมบ้านเรานี่เองค่ะ ข้างในตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ ใครที่สายคาเฟ่เนี่ยนั่งดื่มกาแฟได้ชิลๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านพักกันนะคะ เป็นบ้านพักสไตล์มินิมอลเนาะ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ไว้สำหรับลงเล่นน้ำกับครอบครัวนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ปิ้งย่างได้นะคะ ที่นี่มีบริการปิ้งย่างนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะให้ด้วยนะคะ ทุกคน อาหารที่นี่คือเต็ม10ดีเวอร์นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราแบบได้ทานหมูกระทะไปแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็คือรสเด็ดมากนะคะ พนักงานที่นี่ก็ดูแลดีนะคะ บริการเต็มร้อยเลยนะคะ ทุกคนดูจ้าข้างนอก ติดถนนเส้นที่มาบิ๊กซีของจังหวัดนครพนมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ลงไปด้วยเนาะสระก็สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ มีชูชีพนะคะ มีอุปกรณ์สำหรับการเล่นน้ำไว้ให้มีเด็กหนึ่งคนออกมาแอบดูเรานะคะ ในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ ส่วนตรงนี้เป็นห้องโถงเป็นไว้สำหรับดูทีวีพักผ่อนนะคะ ส่วนชั้นบนก็จะมีชั้นลอยนะคะ ไว้สำหรับใครที่ชอบแบบนอนชั้นบนนะคะ ดูการตกแต่งนะคะ จะออกเป็นสไตล์แบบมินิมอลเลยนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็คือดีมาก